มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งพัน รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณา โปรดพระราชทานภัตตาหาร ถวาย ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ พระธรรมทูตสายต่างประเทศและพระนิสิต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอยุธยา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา จนไปจนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะคลี่คลาย ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศล ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพร ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และพระราชกุศลธรรมจริยาจงอภิบาลรักษา สมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย สถิตเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักชัย แห่งราชอาณาจักรไทย ตราบจิรัฐิติกาลเทอญ His Majesty the King มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว His Grace closely devote to offer food to the Sangha administrators, lecturer, staff, Dhammaduta for overseas and the student of the Mahachulalongkorn Rajavidyalaya University, Ayutthaya. From twenty-first November two thousand twenty-one onward until the situation of the COVID nineteen pandemic is Secret. Humbly rejoice in the royal marriage with the graceful feeling in the incomparable royal grace, and humbly with His Majesty the King, a great protection of the temple gem and uncrossable fruits of arm. May His Majesty the King ever prosper with the, the four closest blessing be extreme and revered for the Kingdom of Thailand. Long life His Majesty the King. วันนี้มีเจ้าภาพผู้ถวายการอุปถัมภ์โดยเสด็จพระราชกุศลกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประกอบไปด้วยคณะที่หนึ่งครอบครัวคุณจรินทองบ้านบ่อและครอบครัวปูนุ้ยเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลประกอบด้วยถวายปัจจัยสมทบกองทุนภัตตาหาร สองพัน บาทแกงส้มผัดรวมไข่เจียวแหนมทอดมันไส้กรอกข้าวเหนียวทุเรียนผลไม้เงาะข้าวสารสองกระสอบปารบทำบุญคล้ายวันเกิดอาม่าจรินทองบ้านบ่อซึ่งอยู่ที่เคหะร่มเกล้าคลองสองต้นนุ่นลาดกระบังกรุงเทพคณะที่สองคุณพัชรินทร์พัฒกุลสกรอคจรพร้อมด้วยคณะได้นำน้ำมะม่วงได้ได้นำมะม่วงหาวมะนาวโห่มาร่วมทำบุญซึ่งอยู่ที่คุกกลางพุทธอำเภอพุทธบาทจังหวัดสระบุรีและคณะที่สามพระคุณหลวงพ่อพระครูภาวนาโชติคุณวิด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดถ้ำสิงโตทองเจ้าคณะตำบลปากช่องเขตหนึ่งวัดถ้ำสิงโตทองอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ในวันนี้ด้วยยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังทุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนระโสยธามณิโชติระโสยธาเววัจจันโตสัพพะโรโควินัสตุ
ตุมาเตภ
ภ
วัน
วัตวันต
ต รา ยโย
สุขี ที ขายุ
โยโกภว
อ
สัม
ภิ
ติโย วิวัน
จันตุสัม
บโร โก
วินาศตุมาเตภวัต
วันตรายโย
สุขี
ภวสัพพิ
ติโย
วิวัจจัน
ตุ โก วินาศ
ตุมาเตภวัน
วันตราย
โย สุขี ติ
โยโกภวะอภิ
วัฒนาเสีย
ริสนิจัง
วุฒาปัจจัย
จัตตารโอ
ธรรมาวัน
ทันติ
โยวันโน
สุขัง
ภาลัง
โส อัต
ทลาต
สุขิโต วิรุณ พุท
ทัสสะสเน
อโร โค
สุขิโต
สห
สัพเพ
ยาติปิโส
อัตตลาโต
สุขิ
วิรุณโห
พุทธศาส
เน อโร โก
สุขิโต โห หิสหสาเพ หิ ติปิโส
อัตตลาโต
สุขิโต
วิรุณโห
สาสเน
อโร โก สุขิ
โห หิสห
หัสสะเพ เดเพ
ภวะโตสัพ
พมังคลัง
ราคันตุ
วตาสัม
พพุทธานุ
ภาเวนัส
สัทธาโส
เทภวัน
ตุเต
ภวตุสัม
พมังคลังรักขัน
ตุสัพพเท
วตาสังฆธรรมานุ
ภาเวนัสทธา
โสทิ เต
ภวตุสัพพมัง
คลังรัก
ขันตุสัม
เทวตา สังฆ
านุ นัสทธาโส ทิ ตุเต ปฏิสังขโย
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีพันธกิจในการผลิตบัณฑิตเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา และสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พัฒนาศักยภาพพระภิกษุสงฆ์และชาวพุทธให้มีคุณภาพ เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงตลอดไป มาร่วมกันบำเพ็ญมหากุศลด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระนิสิตวันละ สามพัน รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา